เราคนธรรมดา จะอธิบายอัลกุรอาน ตามความเข้าใจของเราได้หรือไม่ พี่น้องฟังให้ดีนะครับ เราคนธรรมดา จะอธิบายอัลกุรอานตามความเข้าใจของเราได้หรือไม่ ฟังคำถามให้ดีเมื่อกี้นะ พี่น้องครับ อัลกุรอานถูกส่งลงมา หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีมาแล้วและถูกอุลามะอธิบายอย่างละเอียดถี่ถ้วนก่อนเราเป็นพันปีมาแล้ว ส่วนเราคนธรรมดา เพื่อความปลอดภัยแก่ตัวเอง เราต้องอธิบายตามที่อุลามะเขาอธิบาย เราจะมาอธิบายเองเราไม่ใช่ระดับนั้น เรายังเก่งที่สุด เราก็แปลตามภาษา แปลตามภาษาเท่านั้นนะถ้าเราเป็นคนที่เก่งภาษาอาหรับอยู่ประเทศอาหรับนานเรียนรู้ภาษาอาหรับนาน เราได้แค่แปลตามภาษาไม่ใช่แปลตามวิชา สรุปง่ายๆว่าความรู้ระดับเรานี้อธิบายอัลกุรอานเองไม่ได้เด็ดขาด พี่น้องอย่าลืมนะสิ่งที่นบีเรากล่าวไว้ มันตะฟัสสรกุรอานบิรอญิฮิฟัลยะตะบะวะมะอะดะฮูมินันนา นั่นหะดีษนั้นที่นบีกล่าวว่ามันตะฟัสสรกุรอานบิรอญิฮิผู้ใดก็ตาม อธิบายอัลกุรอาน ด้วยความคิดเห็นของตัวเอง ความเข้าใจของตัวเอง ก็คือไม่มีวิชาอะไร ไม่เข้าใจหลักสถานะวิชาสถานะอายะแต่ละอายะ พูดง่ายๆภาษาบ้านเราไม่ถึงขั้น ฟัลยะตะบะวะมักอะดะฮู เขาจะถูก ตก สถานที่อยู่ของเขานั้นนะ terjatuh tempat duduk มินันนาร์จากไฟนรก หมายความว่ายังไงอัลลอฮ์ตอบแทนด้วยไฟนรกค่าที่เราเสือกทำให้ฮุกกมอัลลอฮ์เสียหาย นั่นหะดีษหนึ่งบางหะดีษรายงานว่ามันตะฟัสสรกุรอาน บิฆอยริอิลม ฟัลยะตะบะวะมักอะดะฮูมินันนา ผู้ใดก็ตาม ตัฟซีรอัลกุรอาน บิฆอยริอิลม์ด้วยปราศจากความรู้คำว่าปราศจากความรู้ตรงนี้อิลมีอะไรนะอิลมีอาละ ไม่เข้าใจหลักนะฮูไม่เข้าใจหลักซอรอฟไม่เข้าใจหลักอิลมุบายานไม่เข้าใจหลักมันติก แปลตามลูกวี อ่าทีนี้นะฟัลยะตะบะวะมักอะดะฮูมินันนา เขาก็ terjatuh สถานdudukเดียวของเขานั่นนะในนรกเช่นกัน นั่นสองหะดีษนั่นนะอีกหะดีษหนึ่งว่ามันตะฟัสซารกุรอานบิรอยี ฟัลยะตะบะฟัลยะตะบะวะมักอะดะฮูฟินนา เมื่อกี้มามินันนาอีกริวายะห์หนึ่งฟินนา เลย เพื่อความปลอดภัยแก่เรา แก่ตัวเอง อุลามะเขาอธิบายอย่างไรก็ไปตามนั้นแหละ อ่า ซึ่งสิ่งเหล่านี้ที่อธิบายเองเข้าข้างตัวเองเกิดขึ้นเยอะในยุคอาคิรซะมาน โดยเฉพาะบางคนไม่มีเลยวิชาอะไร เรียนสามัญโดยตรงนี้ แต่ผันตัวเองเป็นนักฟัตวา อ่านอายะห์อัลกุรอานอ่านหะดีษและมาฟัตวา ทั้งที่ไม่ถูกสักนิดหนึ่ง อันตรายที่สุด อ่า อาศัยอะไรนั้นไปฟัตวาอาศัยหนังสือแปลไทย ทั้งที่คนที่แต่งหนังสือแปลไทยบางเล่มเนี่ย ฮุกกลมอาการยังไม่รู้จักเลยซ้ำไป เลยไปแปลไปอธิบายนี่อันตรายสุดๆนี่แหละผลของการที่เราเพิกเฉยกับสิ่งมุงกัรในวิชาการระบาด ทำให้ความระส่ำระสายเกิดขึ้นในยุคพวกเรา อ่าถามว่าทำไมนะเรามัวแต่เกรงใจคนนู้นเกรงใจคนนั้น ให้เกียรติคนนู้นให้เกียรติคนนั้นเกียรติพี่อะไรล่ะคนอย่างนั้นมีเกียรติด้วย เราต้องให้เกียรติกับความถูกต้องให้เกียรติกับศาสนา ไม่ใช่ให้ไปเกียรติกับคนที่ทำลายฮุกกลมตุฮันมันไม่ใช่เราเข้าใจผิดคำว่าเกียรติ เกียรตินี้คือความถูกต้องนั่นคือในอิสลามถือว่ามีเกียรติถ้าไม่มีความถูกต้องเกียรติเกียรติยศมันอยู่ที่ไหนอ่ะ อ่า มันไม่มีแล้วเลยนะศาสนาของเรามันหมดแล้ว เลยสิ่งใดคำใดอายะห์ใดสุเราะห์ใดหะดีษใดอุลามะอธิบายอย่างไรต้องเป็นไปตามนั้น อ่า เราจะเห็นอย่างชัดเจนในยุคปัจจุบัน เอาอายะห์นี้อธิบายพังพังพังแบบนี้ทั้งที่อายะห์ที่เราอธิบายไปแบบนี้เนี่ยอุลามะเขาเจอมาก่อนเราเป็นพันปีเขาอธิบายมาแล้วกระโดดมันไปทางนู้นแต่เราชักไปทางนู้น ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อใครและไม่ต้องไปเอ่ยอายะห์ไหนด้วยจะกระทบคนนู้นคนนี้ มียังดักดื่น อายะนี้เขาอุลามะใช้เป็นหลักฐานนู้นมันเอาอายะนี้ไปหลักฐานไปเป็นหลักฐานอีกอายะนึงอีกสิ่งนึง อ่า หะดีษจาริยะห์จะสมมุติตัวอย่างอย่างเช่นหะดีษจาริยะห์ หะดีษจาริยะห์อุลามะเอามาเป็นหลักฐานให้ merdekakan hamba ให้เลิกทาสหญิงที่มีอีมาน อ่า หมายความว่าถ้าไปเลิกทาสหญิงไม่มีอีมาน ซิฮาบมันใช้ไม่ได้การกิฟาระซิฮาบ เช่นเดียวกันกิฟาระญิมะรอมฎอนกลางวันก็ใช้ไม่ได้ถ้าไม่ใช่ทาสหญิงมีอีมาน แต่คนไม่เอาอุลามะเอาหะดีษนี้แหละมาเป็นหลักฐานอัลลอฮ์อยู่บนฟ้า ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรอซูลุลลอฮ์คนละเรื่องกันเลย อ่า ทั้งที่อุลามะเจอหะดีษบทนี้ ก่อนเราเป็นร้อยเป็นพันปี ไม่มีอุลามะอะห์ลุสซุนนะห์คนใดเอาหลักฐานตัวนี้ มาเป็นหลักฐานว่าอัลลอฮ์อยู่บนฟ้าไม่มี อ่ามินำซะ เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆสองคืนที่แล้วที่ผมอธิบายหลักฐานถึงยี่ถึงสิบเอ็ดเล่มกิตาบที่บ่งบอกชัดเจนอัลลอฮ์เป็นไปไม่ได้จะอยู่บนสิ่งหนึ่งล่างสิ่งหนึ่งหน้าสิ่งหนึ่งหลังสิ่งหนึ่งขวาสิ่งหนึ่งอ่าซ้ายสิ่งหนึ่ง แต่คนเหล่านี้อาจหาญกล้ามากกับวิชาการแค่สี่ปีเข้าใจแค่ภาษานิดๆหน่อยๆเลยอธิบายตามความรู้สึกของตัวเองนั่นแหละที่รอซูลุลลอฮ์บอกว่าฟัลยะตะบะวะมักอะดะฮุมินันนะ นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก อ่า คนอื่นจะกล้าปล่อยให้เขาไป แต่สำหรับเราและลูกศิษย์ผมอย่าบ้าอย่ากล้าไม่เข้าเรื่องนี่จำให้ดีนะ อ่า